อืม
ส่องไกลแค่ไหนมันก็ยิงถึงใช่ไหมอาม
ไม่เจอมันหรอกพี่ไอ้เหี้ยพวกนี้มันยืนฉลาด
อืม
ด้วยความที่ว่าแม่งเป็นบอสอะแม่งจะนึกอยากจะ spawn ตรงไหนมันก็ spawn
แล้วก็ NHK 26นะพี่
ดูเขาฝั่งนู้นหน่อยนะ
อย่ายืนตรงนั้นนานเด้อล่ะ เรา spot เขาฝั่งนู้นไม่ได้
เขาฝั่งนู้นมันจะมีคนเกิดเหรออาม
ฝั่งไหนฝั่งที่เราขึ้นไปอยู่อะเหรอ
ใช่
มีสิทธิ์พี่แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันเกิดฝั่งนู้นมันดันมามันก็ต้องเจอกูก่อน
ใช่มันจะติดบอสก่อนนะเนี่ย
ใช่ ผมฝากพี่เอา nade กันมาใช่ป่ะผมฝากพี่ขึ้นไปอยู่ที่เดิมแล้วเครื่อง nade ลงไป spot มันให้หน่อย
ที่พี่เพียงเมื่อกี้เหรอ
ใช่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 เดี๋ยวผมเล่นข้างล่าง
โอเค เดี๋ยวพี่รอเองถึงจุดก่อนแล้วกัน หรือให้เฟี้ยงเลย
เคว้งได้เคว้งได้เลยพี่ถ้าพี่ถึงจุดพี่เคว้งได้เลยว่ามันอยู่หรือเปล่าถ้ามันไม่อยู่ก็แค่ relay
เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเพิ่มมีคน
พี่ยิงลูกได้ไหม
อยากยิงใส่เลยครับสร้างความปั่นป่วน
โก้โก้หน้าสุดใช่ไหม
อ๋อพี่ตักเดินไปทางฝั่งนู้นเหรอ
เปล่า
ใช่ครับ
พี่อยู่กับโก้เดินตามหลังเนี่ย
ส่องนู้นเห็นจะไม่เห็นอะระยะนี้
เคว้งได้เลยนะพี่
เอามา
โค ผมฟังไม่รู้พี่ดีหรือเปล่าเสียงมันอยู่หลังพี่หลังโก้อะ
เงียบปะ มีเสียงเหรอ
ใช่ มันมีเสียง
พี่แมนมาช่วยฟังใหม่
มันมีเสียง
เสียงภาษาอังกฤษเลยอะนะ
มันพูดว่า grenade
ผมพูดเอง
แต่อยู่
อ่ะพี่เฟียงให้ใหม่อ่ะ
แต่เสียงพี่ได้ยินฝั่งนี้
อันเนี้ยผมไม่ได้ยิน
อามหรอ มีไหมอ่ะ
ไม่รู้
พี่ได้ยินเสียง
ใครวิ่ง
พี่วิ่ง
พี่ได้ยินเสียงอยู่ทางด้านหลังโก้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เลยไปอีกเหรอ
ใช่ครับ
ไปทางไหนข้างหน้าใช่ไหมโค้ข้างหน้า
ผมพูดเอง
ระวังพี่สัก
หน้าซ้ายพี่ศักดิ์ผมได้ยินเสียงด้วย
เออเออ
มัน detect แล้วมัน detect แล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมเล่นเองพี่ปล่อยเลย
โอเคโอเคผม งั้นพี่โฮจุดเดิมนะ
ครับโฮไว้เลยพี่นิ่งไว้เลย
ให้พี่เฟียงเขาบอกอ่ะ
ไม่รู้ว่า detect มันจะมาป่ะนะ
พี่เฟียงใหม่นะ
จะไปดูคนเผื่อ
เรื่องเลยพี่
มีใครเดินย้อนกลับมาหาทางเรา
มันเดินชิดบ้านผมแล้ว
โอเค
จูดยาอยู่ข้างผม
ให้พี่เฟียงใส่บ้านปะ
เออมึงซีมึงก็มาสิสัตว์
มันอยู่ข้างบ้านเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เองอยู่ในบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เฟียงไปนะข้างบ้านอ่ะ
เพื่อนมาเลยพี่มันจะชาร์จผมปะวะหรือมันจะขึ้นไปชาร์จพี่วะ
มันจะขึ้นมาจากทางไหนอะ
แป๊บนึงนะไอสัตว์นี่มัน surround รอบบ้านผมเลยวะ ไอหนึ่ง
โอเค
ไอสอง
โอเค
ไอสาม
มีอีกปะ
หมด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 
หมดแล้วนี่
โอเค
ลืมเอาที่ฮิวมาไอเวน
เดี๋ยวลงเอาไปให้ปะ
ไม่เป็นไรพี่
โอเค พี่เราต้องช่วยกันครบอ่ะ พี่สั่งเดินเล่นทางซ้ายได้แล้วบอสหมดแล้วใช่ไหมอาม
หมดแล้วพี่ชิวครับ
ชัวร์นะโอเค
พี่แมนเดินออกซ้ายไปอันนี้ cover ได้
อ๋อมันมีทะเลวามาไม่เป็นไร เข้า
พี่
ลงได้
บ้าน
ศักดิ์เล่นทาง
เหรอทางนั้น
พี่ศักดิ์เล่นสไนอะอยู่ทางขวาอะมันจะมองไปทางสุดนู้นได้เลย
ตรงนี้อะนะ
ไม่ทางขวาเมื่อกี้ ทางที่พี่มาเมื่อกี้
ขวาไหน อ้าวเอาเหรอ
ใช่มันจะมองไปสุดทางข้างหน้ารีสอร์ทเลย ระวังคนด้วยนะพี่ ระวังคนมาจากแคมป์อะไรนะตรงนู้นนะอ่ะ
ทางนู้นมีแคมป์อะไรเหรอ
ที่เราเดินผ่านมาแล้วเราตายกันเมื่อกี้
แคมป์โลกเหรอ
ใช่ ตรงนู้นอ่ะ เดินเลยลง ไอ้รีสอร์ทเนี่ยไปอะ ที่มีสนามบาสอะที่ทำ quest อะเออ
อ๋อคอเทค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 
เนี่ย
พี่แมนรอดอยู่ป่ะพี่
รอดรอด
รอดรอด
พี่ลงมาหาผมก็ได้นะแล้วเดี๋ยวผมให้เอาของไปขาย
อ้ามอยู่ตรง
ราคาดี
อ้ามอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้านพี่โก้ spot บ้านให้พี่แมนได้ปะ
พี่แมนบ้านใกล้สุดหลังหลังเล็กนะพี่
ไหนก็
พี่แมนอยู่ไหน
เนี่ยแหละอยู่เนี่ย
ลงมาทั้งคู่เลยก็ได้ครับ
นี่ไงบ้านเนี้ยข้างหน้า
อ๋อโอเค
บ้านใกล้นะพี่
ลงมาทั้งคู่เลยก็ได้ทั้งพี่โก้ทั้งพี่แมนเลยมาเอาของไปเลย
พี่ฝากด้วยนะพี่ อ๋อถ้าเล่นในบ้านโอกาสรอดเยอะมากเลยเหรอ
ใช่พี่เข้ามาในบ้านเลยพี่เปิดประตูก่อน
ร่องรอยกับ
ไม่ใช่ประตูเฮี้ยนี่เปิดไปก็แล้วเอาเข้าไปข้างในเลยพี่เดี๋ยวผมเอาของไปโยนให้ครับเดี๋ยวผมเอาของไปโยนให้
อ๋อไอเนี่ยเหรอบอสอะ
สามตัว เอาอันนี้เอาไปเลยพี่
นี่ไงใคร
SI 25ของจะมีเมนโฟเมียเก่าพร้อมแม็ก
เว้ย
อันนี้ผมให้
ได้กระบอกเดียวอ่ะ ก็
กระเป๋าเบิร์ดไออะเก็บไปขายได้นะพี่ กระเป๋าคอมสามอะแพงอยู่นะ เดี๋ยวไอ้เฟกกับเนปจูนผมจะเก็บไป ประดับบ้าน
โอ้โหปืนดีจังปืนบอสอ่ะ
ปืนไม่ดีหรอกพี่ scope แม่งดี
อ้าวเหรอ
อืม ดีรอบนี้โชคดีที่มันใช้ลูกไม่ค่อยดี เนี่ย บ้านกับกูมึง
สโคปเลเซอร์ HD
โอ้ 69โล กระเป๋าในตัวทางด้านขวาพี่ไอตัวหน้าสุดที่นอนหงายท้องเอามือพาดหัวอยู่อะใบละ200,000นะเก็บไปขายได้พี่
พี่แมนไปเอากระเป๋ามัน
ตัวไหนอะ
ตัวหน้าประตูครับ
ข้างนอก
ใช่อยู่หน้าประตูเลยอะพี่ นี่นี่นี่ออกไปไหนพี่นี่นี่
อ้าวเหรอ
เนี่ยเนี่ยนอนหงายท้องอยู่เนี่ย เนี่ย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 
ไม่เห็น
กระเป๋าคอมสามอะพี่ ได้ไหม
ไหนพี่แมนเดี๋ยวผมหยิบโยนให้
มันมืด
อ๋อนี่ไง กระเป๋ายาวอะ
อ๋อ กระเป๋ายูสิก
กระเป๋าคอมสามอ่ะมันดีนะ
เจอ
ที่มันมีเสาอากาศ
พยายามจะเอา ปืนออกไป ปืน hammer เนี่ยมันมีชื่อผมอยากได้ออกไปแต่ผมออกไปไม่ได้ เอา โอ้ เอ้าพี่ปืนลั่น
อ้าวตกใจหมด
อ้อเอาออกไปได้แล้ว โอเค ไปออก เอาไปได้ป่ะพี่กระเป๋าใบนั้นอ่ะ
ได้ครับได้
พี่ดัมเป่าพี่แล้วเอาไปเลยก็ได้นะพูดถึง พี่โก้ได้อะไรยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียงอะไรพี่ศักดิ์ยิงอะไรป่ะน่ะ
พี่ยิงโลก
โก้เอาก่อนนี้ไปใช้ไปพี่ ตอนนี้ ย้ายของออกก่อน อันนี้ผมมีแล้ว นี่พี่
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนกันนะพี่
พี่โก้ พี่โก้อยู่ไหนวะ
ไม่เสียงปืนเมื่อกี้พี่
อยู่ในห้องเลย
อ๋อ
ศักดิ์ยิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ในห้องใช่ปะพี่โก้รู้อะไรอยู่อ่ะพี่เอากอดตัวนี้ไปพี่
ยิงโลก
โอเคโอเคเฮ้ยเจอไอ้นี่ว่ะ
นี่
ลกตรงไหน
ลงในแคมป์ยิงไม่โดนหรอก
มาป่ะ มา
นี่พี่เอาก่อนนี้ไป ใครโดนอยู่ข้างหลังอ่ะ
ผม
โอเคเดี๋ยวออกผมต้องวิ่งไปก่อนนะพี่ผมปัก SJ6 ไปแล้ว
ให้พี่ใส่เลยเหรอ
จะแบกออกไปได้ป่ะมีกระเป๋าป่ะล่ะ
ไหนเหลืออะไรเดี๋ยวพี่แบกไปให้
ไม่ไม่หมดแล้วพี่
ผมไป SJ6 แล้วผมต้องวิ่งก่อนนะพี่
อาร์ม อาร์ม พี่ต้องไป สนามเทนนิสก่อน
เออพี่ไปกันได้ไหมอะผมต้องออกแล้วผมไป
ได้ได้ได้
SJ6 ไปแล้วอ่ะ
ได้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 
ไปพี่ไปกันสามคน
ไป
เออโลเคลียร์แล้วน่าจะสบายอยู่เลยพี่
อามออกเลย
โลกยังไม่ตาย
เอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้เหี้ยสามตัวเนี้ยตายแล้วพี่
บอส โอเค โอเคพร้อมไป Let's go เอา ใครขึ้นเขาน่ะ
ผม พี่สักลงมายัง
ข้างหน้าโก้ข้างหน้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมีBM4 อยู่บนหัวผม
คนเหรอ
คนอันนี้คน มีใครตายปะ
ยังยังยัง
กำลังจะตาย
ผมเนตไล่ให้
แต่ไม่ต้องตายแล้วตายแล้ว
เอาผมเนตไปแล้ว
ใครตายมันตายหรืออะไร
มันตาย น่าจะ scav play อุ้ยใครโดนยิง
เปล่าผมเฟี้ยงระเบิดไปแล้วมันสะเก็ดระเบิดแล้วพี่
ผมอยู่ในบ้านนะฮิวอยู่
อ่า
คือแค่เพย์เหรออ่า
น่าจะ
ข้างกล่องอ่ะ
ไม่รู้ดิผมว่าอาจจะเป็น PMC นะ M4 นะพี่เสียงมัน
ไม่
M4 นะ
เออสแคปพยายามเอ้ย
ไม่เก็บเสียงนะปืนอ่ะ
ไม่ใช่คนละตัวพี่ตัวบนเขาดิ เมื่อกี้เสียง
ไม่
เอ้า
M4 อยู่บนเขานะ
อยู่ข้างล่างผมยิงข้างล่าง
ไม่ข้างล่างข้างล่าง
คนละตัวกันพี่มันมีคนยิง M4 อยู่บนเขาตัวนึงอะระวังนะเขาที่พี่แคมป์อะนึกออกปะ
เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อน เข้ามาในบ้านก่อน
อ่าเข้าใจ
โอ้แล้วพี่ศักดิ์ลงโคตรดีเลยพี่ศักดิ์ลงปุ๊บมันมาเลย
สรุปมีใช่ไหม
บนเขามีหนึ่งตัวพี่เขาที่พี่แคมป์กันอะเขาที่ผมพาไปแคมป์ตอนแรกอะพี่
เอ้า
คนละตัวกันเทิน้
โอ
ผมผ่าตัดอยู่ในบ้านนะหน้าประตู
ครับผมครับ อันนี้มันไอ้
ไอโย
Scav Play
บนเขา
ไปวิ่งกันหน้าบ้าน
บนเขา BM4 ตัวหนึ่งอะระวังนะจ๊ะมันไม่ได้ยิงพี่เหรอที่ยิงชุด
ผม
ไม่ยิง
หนึ่งเมื่อกี้ก่อนหน้าเนี้ย
พี่น่าจะโดน scav ยิงว่ะ
มันเอาปืนอะไรยิงพี่อะ
พี่อะโดน scav ยิงตรงหน้ารีสอร์ทอะ
นั่นแหละมันเอาปืนอะไรยิง
ไม่รู้อะ
M4 M4 ไม่เก็บเสียง
ก็เป็นตัวนั้นแหละโหพี่ศักดิ์
หึ
ไอเกียร์บอส3ตัว EP 20,000
เอ็งออกไปแล้วเหรออ่ะ
บอกแล้ว เข็มหมดหน้าทางออกวันนี้ต้องคานออกไอ้เหี้ย
ใครวิ่ง
ผม
โอเค
โอเค
ยังกูเวล44เลยครับผม
อ๋อพี่ศักดิ์ search ศพไปแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว
scav ใช้ M4 เหรอ
เออ
ยอด
ไม่ของดีจังอะ
แสดงว่า
scav หรือ PMC ไอ้นี่
สแคปสแคป
ถ้าเป็น scav play ก็แปลว่าไอเดีย ค่อนข้างที่จะ karma เยอะแต้ม karma เยอะ
อุ้ย ไอซีดิต
โอ้โห อะไรอะพี่
หืม
เฮ้ยโลกหรือเปล่าวะ
โลกดันออกมาขนาดนั้นแล้วเหรอ
แป๊บนึงผมหิวก่อนตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่
เออเออ เออเออพี่เห็นละเห็นตอนตายแล้ว
พี่ศักดิ์ถ้าโลกมันออกมาขนาดนี้ต้องบอกต้องโทษพี่แล้วพี่ยิงแหยนไว้
แล้วจะมีอีกไหมพี่
ไอเชีย
ไอซีดิตอะที่ว่ามี
ถ้า ถ้า ถ้าถ้ามันออกมาตัวแล้วมันก็ต้องออกมาหมดอ่ะ
เขาว่าอยู่ปืนทำไมดีจัง
วิธีการเล่น
ใครมาเก็บเลยเนี่ย
กับไอ้เหี้ยพวกนี้คือเข้าบ้านพี่ประตูเล่นเหมือนที่ผมเล่นอ่ะประตูคือทางออกของพวกพี่
ใครจะเก็บก็เก็บเลย
พี่สัก
อยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีประตูครับ
เราต้องไป
พี่สั่งวิ่งเข้าบ้านมาเหรอ
ใช่ใช่
พี่แพ็คแม็กอยู่ในบ้านนะ ไม่ถึงแควสักที
เดือดไอ้เหี้ย มึงออกมาขนาดนี้เลยเหรอวะ
มันวิ่งไกลจัง
เข้าไปซื้อศพหน่อยนะ
เออมันออกไกลมากมันออกไกลเกินวิสัยนี่ฮะ
อุ้ยลุกแน่นอน100%
จากผู้เล่นที่ช่ำชอง
พี่สั่งผมว่ารีบขึ้นไปดีกว่า
เดี๋ยวผมวิ่งลงสนามเทนนิสก่อน
ไปดิแมนเสร็จยังอ่ะ
อยู่ตรงไหนฮะต้องขึ้นเหรอ
ต้องไปอีกอันไม่ใช่เหรอ
เออคนละอันกันพี่พี่ต้องข้ามไปอีกอันหนึ่ง
ผมอยู่ในบ้านนะพี่
ไปอีกอันหนึ่ง แมน อ๋อถือปืนแล้วใช่ไหมโอเค โก้ปืนว่างมือว่างไหมอ่ะ
ว่างอยู่พี่มีเอเคกากาอยู่อัน
พร้อม
มันต้องขึ้นไปข้างบนเนาะถูกไหม
อ่า
พี่จะทำอะไร
ไป
ขึ้นไปข้างบนครับที่ที่พี่อยู่เป็นรีสอร์ทพี่ที่ที่พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ต้องไปคือ cottage
snipe snipe snipe
อันนี้ทีมซีป่ะเนี่ย
น่าจะ ออกไปขึ้นเขาไป
ไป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 
อยู่นี่นานเกินละ ขึ้นซ้ายไป
ยิงมาแต่ไกลเลยนะพี่
ฝั่งโน้นอ่ะผมว่า
เขาตรงข้ามอ่ะ
เอาไม้ตาย
ปล่อยมันเถอะ ถ้าโดนก็ซวยมากอ่ะ
ทำไมเหมือน MK17 ปืน เก็บเสียงมันหายไปเลย นี่มันไม่มี
เฮ้ย
เออ
มีระวังโดน ไปพี่ไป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 
เดี๋ยวรี stamina
ตามมาตามมา โอเคโอเค มาตรงนี้ก็พ้นแล้วพี่ แต่ค่อยๆเช็คคนก่อน
สองตัวข้างใน
อุ้ยโอ้ยเฮีย พี่ฝากโค้ดที่มีแต่แค่ข้างใน
Sir yes sir
ตายยัง
ได้ครับ ตัวเดียวหรือกี่ตัว
มีสองตัวผมยิงไปตัวละ
เฮ้ย scav play อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อะ
เริ่มลงแล้วมั้งครับสกายเพย์เริ่มลงแล้วนี่
ผมพลาดตัดพี่
ครับผม
อยู่ในบ้านนะรอโก้
แม่ไม่รู้ scope มันเด็ด scope อะไรเนี่ย อ๋อ scope PS PSO
เฮ้ย
เหมือนมี snipe
โก้ระวังนะมันมีเห็นโก้อยู่นั่นน่ะ ยิงไม้เรื่อยอยู่น่ะ
ในนั้นเคลียร์เหรอพี่
เคลียร์แล้วครับเข้ามาเลย
เคลียร์
เราต้องไปออกกันตรงไหนอะ
พาทุชอไลน์ออกได้
ออก ซาเทิร์นรถก็ได้ ผ่าถูกชอไลน์ไม่กลับไปละ มันต้องได้เดินกลับไปนี่ไม่ใช่เหรอ
ลงไปสนามเทนนิสนะเดี๋ยว
เออไปไปไปเดินไป กล่อง search หมดแล้วเนาะแถวนี้ ระวังสไนจากตรงฝั่งนู้นนะ เอ้าไม่ขึ้นน่ะ
ไม่ขึ้น
ไม่ search ดีกว่าเดี๋ยวหัวแตก เอ๊ะ
ผ่านแล้วเหรอ
แค่แตะเต็นท์ก็
อ๋อ complete แล้ว
โอเค
อ๋อไม่ต้องแตะซ้ำออกได้เลยเงี้ยเหรอ
เออใช่
เฮ้ยแม่งไม่เข้าใจเราดีเว้ย
ไป
ก็ขอให้โชคดีบนเส้นทางในการออกครับ
ไปออกฝั่งไหนสุดทางนู่นเลยเหรอพี่
ใช่ย้อนวิ่งย้อนกลับไป
ออก Southern Road ก็ได้ชัวร์หน่อย
ใครวิ่งในทางใช่ใช่
โก้ใช่ไหมเนี่ย พี่
ไปพี่ไปดีกว่า
พี่ทำไงข้างบนเหรอ
ขึ้นมาแล้ว
โอเค
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อืมหมดไปหลายล้านเลยเพราะมึง พวกเวรนี้
ได้อะไรอ่ะอาม
ผมแค่สะสมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าปืนป๊อต แล้วก็เซตบอส เพราะว่า ไอ้นี่มันจะไม่ใส่เกราะอยู่แล้วไอ้ เบิร์ดไอมันจะไม่ใส่เกราะเป็นทุนเดิมของมัน ผมขาดแค่เกราะไนท์ แล้วผมก็ได้มาแล้ว CPCGE เกาะไนท์แล้วเกาะไอ้เบิร์ดเกาะไอ้บิ๊กไบค์ผมได้มาตั้งแต่ตอนแรก
ตามไปตามหาด่านไปยิงคนเนียนๆ สักด่านนะฮะ
เนียนๆคือยังไงวะพี่
ด่านที่ว่าคนออกแน่
พี่จะดักยิงเหรอ
ๆอืม
อยากดักยิงคนเหรอ
ชอไลน์ไหมเอไออินเตอร์เชงไหม
อินเตอร์เชนดักยิงคนเหรอ
ดีกว่าคำ
อือฮึ
หึ
อุ้ย
สไนด์ จากไหนไม่รู้
มันใช่ PM PMC เหรอพี่อย่าง
บอสเหรอมันจะมีบอสสองตัวเหรอ
มันเหมือนเบิร์ดไอเลย
มัน spot เราดีแต่ว่ายิงไม่แม่นอ่ะใช่ไหม
ผมว่าอย่างนั้นนะเพราะถ้าเป็น PMC มันคงไม่เสี่ยงยิงมาเล่นๆอย่างเงี้ย มันยิงอย่างน้อยมันต้องหวังผลตวงก่อน
นี่ให้ของดีซะด้วยแต่แค่เคสรอบนี้ ตัว12 9บวก
ไม่เจ็บ
ขาหัก
แล้วก็หูฟังคอมแทค4 3 4
ผมว่ามันวิ่งออกมาเล่นกันข้างนอกแน่เลยพี่ศักดิ์ ทางแก๊งมัน
เฮ้ยลงตรงนี้ได้เลยเหรอโก้พี่เพิ่งรู้วะเนี่ย
ใช่ มันจะไม่ออกมาได้ยังไงก็พี่ศักดิ์ไปยิงพวกมัน
ทำไมอะ พี่ศักดิ์ยิงตายด้วยเหรอ
ไม่ตาย
เออไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันไม่สนใจพี่แค่มันโดนยิงมันก็ไปแล้ว
พี่ศักดิ์ลงได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยหน้ามืด
ได้ นั่งแล้วก็เดินช้าสุดด้วยนะ
มันมืดแป๊บเดียวพี่มืดอะไรมืดอาหารหมดหรือมืดอะไร
มืดอาหารหมด
อ๋อ เอาวิ่งออก ใกล้ถึงทางออกแล้วไม่ใช่ไง
ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวเนี่ยประมาณ สองอึดใจ ตามหาตังค์ไปหน่อย
โอ้ทางลัดเลยทางเนี้ยโคตรไว
เออเพิ่งรู้ กระสุน กระสุนมาเก็บหน่อยดิเนี่ยสองอัน
กระสุนเลยพี่
สองกล่อง
ไปละ
ไม่รู้น่าจะดีอยู่
กระเป๋าเต็มละ
อ๋อไอ้นี่ไงกระสุนที่ผมให้อาร์มค้ามันก็แล้วไปแตกแล้ว
เกียร์ 12 บีนะ
เออเออเก็บไป
เดี๋ยวผมเข้ามาแป๊บนึงนะ
ครับผม
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยใครยิงอีกอะ
อุ้ย เออใครยิง
เบอร์ได้เหรอ ออกกันยัง
พี่ศักดิ์ใครยิงผมยังไม่ได้ออกเลย
เฮ้ย
หืม
โก้ตายแล้วเหรอพี่ออกแล้วนะ วิ่งออกมาเลยก็
วิ่งออกมาแล้วก็หลบหลังหลังเนาะ
วิ่งแล้วก็มานอน เออ
หลบหลังไอ้
เดี๋ยวโฮนานนะมันตามมาทันจริงนะต้องได้ออกนะ
ออกแล้วพี่ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครตามมาวะ
เฮ้ย
มันยิงใหญ่เลย
ไม่รู้
โลก โลกตาม
เออ โอ้โห
ผมยิงโลกได้ตัวหนึ่ง หน้าดีสอร์ท
มันจะตามขนาดนั้นเลยเหรอลูกจะตามคนขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรโหด
แปลกอยู่นะ
เฮ้ยไม่ได้ ไอ้นั่นขาด้วย ขาหัก เฮ้ยขาเจ็บ